ชา
โอ้เจ็บตรงนั้นนะเจ็บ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 
นิดนึง นี่ไง
อือหือสบายเลยอ่ะ
อันนี้ชา
ชาดีฟินมากเลย
แสดงว่าอันนี้39%นี่ผ่าน
โอ้ย
อันนี้ดีเลยใช่ไหม
อืมไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
อืม ก็สวัสดีครับ ผมก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลอง ยาชาให้ดูนะครับว่า9หลอดนะ ยาชา9หลอดของ TKTX เนี่ย มันมีปลอมมีจริงมีแบบว่ามีชามีไม่ชาไหนชาดีชาไม่ดีให้ดูครับ ว่า ตรงนี้ตัวนี้ตอนสักเป็นไงแล้วก็หลังสัก เป็นไงแสบแค่ไหนอะไรยังไงเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาแบบว่าทดสอบแบบละเอียด ให้ดูเลยครับว่า เห็นถามกันมาเยอะว่า สงสัยกันจังเลยว่าตัวไหนดีตัวไหนดี ก็ตัวแรกก็อันนี้เลยครับ 20% ครับ TKTX สีน้ำเงินเข้มนะตัวนี้ 20% ส่วนตัวที่2 39% Deep Number อันเนี้ย TKTX Deep Number 39% ตัวที่3กล่องแดง 39.9% ตัวที่4กล่องสีเหลือง TKTX 40.9% ตัวที่5กล่องเขียว 40.9% เหมือนกัน ตัวที่6กล่องดำ 40.9% เหมือนกัน ตัวที่7กล่องขาว 40.9% เหมือนกัน ตัวที่8กล่องเขียวทหาร มีลายมี Japan เนี่ย 55% เขียนว่า make it possible Japan Limited Edition โอ้โห มีไอ้เงินตรงนี้นะ โอ้แบบว่ามีแบบว่า 59% พัดด้วยโอ้โห มันอลังการขนาดนี้เลยเนี่ยตัวเนี้ย 55% เขียนว่า for External Use Online อะไรก็ไม่รู้ มั่วเมื่อไปหมดเลยแล้วก็ตัวนี้ Japan เหมือนกัน 55% เหมือนกันแต่คนละสีนะอันนี้สีเขียวอ่อนอันนี้สีเขียวเข้ม มีญี่ปุ่นเหมือนกัน เขียนว่า from external use online only เหมือนกันแล้วก็มีติ๊กเกอร์เหมือนกันเป๊ะเลย แตกต่างกันที่สีของกล่อง 55% เหมือนกันพัดเหมือนกัน แตกต่างกันที่สีของกล่อง9 ตัวครับ ส่วนแล้ว ผมจะทำยังไงก็คือว่า จะรู้ได้ไงว่าตรงไหนอะไรไงเงี้ยคือ วันนี้ผมจะทำตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะ ตรงนี้ของเสือเนี่ย อันนี้คือเป็นยาชาตัวที่หนึ่ง ตรงเฉพาะบล็อกนี้ บล็อกนี้คือตัวนี้ ส่วนอันที่สองในบล็อกนี้ บล็อกนี้คืออันนี้ อันนี้ผมจะลงสีส้มนะพวกเนี้ยผมจะลงสีส้ม บล็อกที่สาม อันที่สองบล็อกนี้นะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวงง อันที่สามสีแดง สีแดงบล็อกนี้ จะ mark ไว้ แล้วก็อันที่สี่ตรงนี้จะเป็นลงเงา ตรงนี้ของเสือตรงคอเสือตรงนี้มันจะมีสีแพรมมาแค่หน่อยเดียว บล็อกนี้ลากยาวเลย ลงเงานิดหน่อยอันนี้เป็นตัวเหลือง ที่สี่อันที่ห้าสีเขียว สีเขียว 40.9% ตรงสีห้าตรงนี้ก็เป็นไม่มีสีเหมือนกัน ก็เป็นช่วงเบ้าตาฝั่งนี้ เป็นช่วงนี้ห้า ส่วนช่วงที่หกกล่องดำผมจะทำตรงนี้ช่วงบนนี้ เป็นสีส้มตรงหลังเสือ ตรงนี้เป็นส่วนที่หกจะทาแค่ตรงนี้7จะเป็นหน้าผากเสือ ตรงคิ้วเสือข้างบนคิ้วเสือจะไม่มีสีนะ จะเว้นสีไว้แบบประมาณตรงนี้ แค่นี้ตรงนี้คือ7ส่วน8จะเป็นจมูกเสือ จมูกเสือเฉพาะจมูกตรงสันจมูกนะ8อันนี้ ส่วน9อันสุดท้ายจะเป็นตรงนี้ สีส้มตรงนี้ทั้งหมดตรงแค่นี้ปึ๊บ อันนี้อันที่9แต่ว่า ยาชาเนี่ยมันทาไว้ชั่วโมงหนึ่งเท่ากัน ทุกกล่อง ผมก็จะเริ่มทาจาก1 2 3ก่อน ก็คือผมสักเนี่ยผมใช้เวลามา10นาที10นาที10นาที เสร็จช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งเนี่ย ผมก็เลย ทาไปเลยพร้อมกัน3อัน10นาที คือยาชาจะไม่มีการผสมกันนะผมจะใส่ถุงมือ แล้วก็จะทา แล้วพอเสร็จก็ถอดถุงมือแล้วก็เปลี่ยนถุงมือแล้วก็ทาทับไปใหม่ทาทับไปใหม่ แล้วก็จะดูแลเรื่องอุณหภูมิของห้องเพื่อไม่ให้เหงื่อออกถ้าเหงื่อออกยาชาจะไหลลงไปรวมกันได้ ก็ต้องระวังกันนิดนึง จะเริ่มจาก3อันก่อน พอผ่านไปครึ่งชั่วโมงผมก็จะมาทานี้ใหม่ มาทา4กับ5อะไรเงี้ยค่อยๆค่อยๆไล่ทาไปเรื่อยๆ แล้วก็แปะแรปแปะแรปไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทากัน ก่อนอื่นก็ต้องเช็ดทำความสะอาดหลังก่อนนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าแบบมีขี้ไคลหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาบน้ำมาหรือยัง เราก็ต้องเช็ดให้สะอาดก่อน ดูเลยขี้ไคลเต็มเช็ดชู่เลยเห็นไหมต้องเช็ดทุกครั้งนะครับเนี่ย เห็นผิวแบบว่าใสๆอย่างนี้มัน จริงๆแล้วเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มันจะมีแบบพวกคราบพวกอะไรแบบไม่ดีอะดูดิโอ้ โห ทำไมเป็นงั้นวะเนี่ย อันนี้ครับกล่องแรกนะกล่องแรกผมแกะแล้วก็ ทาก่อนทาแบบหนาๆนะ อันนี้ 20% อันนี้ 39% กล่องจะสีต่างกันนะ 20% กล่องสีเข้มอันนี้กล่องอันนี้จะเป็นสีอ่อน อ่อนกว่า 39% เมื่อกี้อันนี้ผมใช้นิ้วชี้อันนี้ผมจะใช้นิ้วกลาง ในการทา อันนี้เนื้อครีมจะเป็นสีขาว ตัวเนี้ยอันนี้เนื้อครีมเป็นสีขาวนะ แต่เมื่อกี้เนื้อครีมเป็นสีเหลือง ตัวที่3นี่กล่องแดง 39.9% พวกนี้ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะผมไม่เคยใช้มาก่อนนะ ผมก็จะใช้ นิ้วนางนะนี่ อันนี้ก็เป็นสีออกครีมชมพูชมพูเหมือนกันตัวกล่องแดงเนี่ย อันนี้ผมใช้แรปแบบแปะเอาเลยนะ แรปเนี้ย แล้วพอเราแปะเสร็จอันนี้เราก็จับเวลานะว่า ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี ก็อันนี้ก็สัก ได้ตอนตีหนึ่ง ตอนตีหนึ่งแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงผมก็จะมาทาอันนี้ต่อ ทาตัวสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีดำต่อนะ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่า ยาชา ตัว 20% เนี่ย มันจะกลืนไปกับเนื้อละ กับตัว กล่องแดงเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเนื้อครีมแล้วและส่วนตรงนี้เป็นสีขาว อันนี้สีขาวนี่คือยาชาตัว กล่องฟ้าอ่อนนี่ครับตัว 39% เนี่ย มันยังเป็นเนื้อครีมสีขาวอยู่ นี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็จะแกะข้างบนนี้แล้วทา ตรงส่วนที่4ไอ้แรปนี่มันก็ดีแล้วมันก็แบบเป็นกาวเลยอ่ะมันก็แปะไปเลยอ่ะ แนบสนิท เนื้อไปเลย แต่ก็ข้อควรระวังคือว่าระวังมันไปแปะกับผมลูกค้า ตอนนี้มันก็แปะตรงผมไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือไม่ดีนะอย่าทำเลียนแบบ เพราะถ้าเราดึงนะเขาจะเจ็บได้นะอย่างเงี้ย เห็นไหมมันติดแหละนะ <laughs> เนี่ยมันดูดิเอาดึงไม่ออกแล้วชิบหายแล้วอันนี้ โอ้ แล้วทำไมไม่รวบผมดีๆต้องตัดผมออกนะ
ไม่เอาอย่า
ไม่ได้ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้
ดึงให้
แล้วก็เอาก็เทปแปะกันเหนียวน้อยนิดนึงข้างบน ว้าว ที่จริงเราต้องใช้กรรไกรตัดนะ <laughs> ต้องใช้กรรไกรตัดแต่ว่าอันนี้แบบว่าทำให้ดูแบบไม่ดีอ่ะแบบว่าอย่าลอกเลียนแบบอย่างนี้ไม่ดี ใช้แล้วตัดจะดีกว่าใช้กรรไกร ก็ก่อนอื่นผมก็จะลองตรงที่ไม่ได้ทายาชาก่อนนะ
อื้อหือก๊อฟ
เอา ก็นิดเดียวเนี่ย
ตั้งเยอะตั้งแยะไปลองตรงที่ยังไม่ได้ทา
จะลองตรงที่ไม่ได้ทาก่อนนะแบบว่าให้ทดสอบความรู้สึกก่อน
อือหือ
อะไรคืออือหือ
จะจุกดิ
<laughs> อะไรคือจึ๊กจึ๊ก เป็นไง ฟัน5ซี่
เสร็จยัง
เสร็จแล้วฟัน6ซี่
เสร็จแล้วเหรอ
คืออะไรถอนหายใจ
ไม่เท่าไหร่
เอาแบบจริงๆอ่ะ
มันไม่เจ็บเท่าตรงซี่โครง
เดี๋ยวจะเริ่มจากตรงที่ทายาชา 20% ก่อนเลย เนี่ยตรงนี้ครับ เห็นไหมตรงนี้ยังมีครีมสีขาวอยู่ตรงนั้นก็เป็นของ 39%
อือหือ โอ๊ยไม่ชาเลยอะ โอ้โห
ไม่ชาเลยเหรอ
เจ็บกว่าอีตรงที่ไม่ได้ทาอีก
เอาเวรละ
อือหือ ไม่ชาเลย อันนี้คือเยี่ยมมากจริง
20% เนี่ยนะ
ๆอืม
อันแรกเลยนะอันแรกใช่ไหม
ตรงที่ไม่ได้ทาอันที่ไม่ได้ทาไม่ยังไม่เจ็บเท่าตรงนี้เลยอะ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็น 39% นะข้างบน หลอดนี้ เป็นครีมสีขาวอ่ะ นี่ไง
อือหือสบายเลยอะ
อันนี้ชา
ชาดีฟินมากเลย
แสดงว่าอันนี้ 39% นี่ผ่าน <laughs> อันนี้ดีเลยใช่ไหม
อืมไม่รู้สึกอะไรเลยนะ จบแล้ว
อ่ะอันนี้ก็เสร็จไปแล้วกับตรง 39% นะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องแดง ต่อไปก็จะเป็น 39.9% อันนี้ ตัวที่3อันนี้ ช่องนี้ ใช่ไหม
ไม่ชา
เจ็บเหรอ
เจ็บแต่ไม่เท่า20%อ่ะ
อ๋อนี่เจ็บแต่เจ็บรู้สึกว่าเจ็บน้อย
อืมแต่ไม่ชาหรอก
คือ 20% นั้นเจ็บกว่า
อือฮึ
อันนี้ชาน้อยชาแต่ชาน้อยใช่ไหม
มัน ชาน้อยมาก อันนี้เจ็บแต่เจ็บแบบทนได้ ไม่ทรมานเท่าอันนั้น
แต่มันก็รู้มันรู้สึกว่าชาใช่ไหม
มันเจ็บน้อยอ่ะมันไม่เจ็บแบบ อะไรอะ
ไม่ใช่ คือมันรู้สึกว่าชาไหมอะ รู้สึกว่าชาน้อยว่างั้น
ใช่ใช่
มันไม่ได้ชาแบบปึกเหมือนอันเมื่อกี้นี้
ใช่แล้วก็รู้สึกเจ็บแต่ไม่เจ็บแบบทรมานมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ผมก็จะทา ยาชาอีก3หลอดที่เหลือนะครับ คือหลอดขาว หลอดเขียวเข้มทหารกับเขียวอ่อน ก็คราวนี้เราก็ต้องแปะแบบว่าระวังผม เดี๋ยวจะติดผมอีกรอบหนึ่งแล้วก็ จะเสียระบบ เราเริ่มจากการแปะข้างบนก่อน เราต้องฉลาดในการแปะ มีการหวาดระแวงเกิดขึ้น อันนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นยาชาหลอดนี้นะ หลอดสีเหลือง หลอดนี้ครับ มาดูกันว่าจะเป็นไง แต่นี้ลงเงานะ เป็นไง
เจ็บ
เจ็บเหรอ เจ็บประมาณไหน
เจ็บแต่ว่าไม่ทรมาน แต่ก็เจ็บ เนี่ยตรงต้นอิสระเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คืออะไร
เจ็บ
ก็คือว่ายาชาตัวนี้ ปลอมใช่ไหม
อืม
อันนี้เสร็จแล้วของยาชาตัวเนี้ย 49 หลอดเหลือง เจ็บใช่ไหม เจ็บ ต่อไปก็เป็นตัวนี้ หลอดเขียว ตรงนี้
ผมระบมจังเลยอะ
เจ็บไหม อันนี้เปลี่ยนละ เปลี่ยนมาเป็น ยาชาหลอดเขียวนี่ละ
อันนี้ถ้าลง
อันนี้
มันเจ็บในในอ่ะ
ดีกว่าเมื่อกี้ไหม
ดีกว่าเมื่อกี้แต่ก็
ดีกว่าเมื่อกี้
แต่มันก็เจ็บเจ็บในในอ่ะใช่
รู้สึกเจ็บข้างในนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยหรอ
อืม ใช่
สรุปก็ 2หลอดนี้คือเจ็บ 2หลอดนี้เจ็บ ตรงนี้ก็เป็นหลอดนี้นะครับ หลอดสีดำ 49% จุดเก้า 49 เอ้ย 40.9% เจ็บไหม
ถ้าลงไม่ลึกไม่เจ็บอันนี้รู้ละ
แตกต่างกันเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
มันมี
เมื่อกี้พอกลับไปสักตรงหลอดสีเขียว
ระบมเจ็บมาก
ระบมเจ็บมาก แต่พอกลับมาตรงหลอดสีดำคือไม่เจ็บ ก็คือสรุปยาชา3หลอดนี้ คือสีดำดีสุดนะ 40.9% เนี่ย คืออันนี้ก็เหลือยาชา3อันสุดท้ายนะครับก็จะมีตรงจมูกเสือตรงนี้นะอันนี้เป็นตัว49เดี๋ยวผมทำตรงจมูกเสือก่อน เอาลืมถามว่าเจ็บไหม
อืม
อันนี้แบบเปิกเลยอ่ะ แสดงว่าอันนี้ดี อันนี้ตัว49 49กล่องขาวก็โอเคอยู่ใช้ดีครับ
พอขยี้เริ่มเจ็บละ
อ่ะเจ็บและ
อืมเริ่มตรงขยี้
มันความรู้สึกเจ็บแบบไหนเนี่ยแบบว่าเจ็บน้อยหรือว่า
เจ็บน้อยแบบว่ารู้สึกเริ่มรู้สึกเจ็บเฉย
เจ็บข้างในเหรอ
อืม
เหมือนยาชามันเข้าไปไม่ถึงใช่ไหมไม่ถึงข้างในใช่ไหม
ใช่ อืม
แต่ว่าผิวนอกนี่คือไม่เจ็บใช่ไหม เจ็บลึก
เหมือนเนื้อบวมอะใช่ใช่ เหมือน
ๆต่อไปก็จะเป็นตรงไอ้นี่ละ ตรงยาชาพรีเมียมละ อันนี้ก็เป็นพรีเมียม กล่องไหนวะ มั่วหมดแล้วตอนนี้ กล่องนี้อันนี้นะตรงนี้
อืม
หน้าผากเสือเป็นกล่อง พรีเมียมพัด อันนี้พรีเมียมตรงนี้
เจ็บ
ฮะ ไม่ชาเลยเหรอ
อืมไม่เลย
พรีเมียมเลยนะ
อืมไม่ชาเลยแต่แค่มันไม่มีกระดูกตรงนั้นอ่ะ มันก็เลยพอทนได้ไงถ้ากลางๆอ่ะน่าจะเจ็บ
แต่ นี่พรีเมียมเลยนะ
ปวดเลยอ่ะ
อันนี้พรีเมียมตัวแพงเลยเนี่ย
อืมปวดปวดเข้าข้างในเลยปวดปวด เหมือนไม่ได้ทาอะ ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่รู้สึกถึงยาชาเลยอ่ะ ปวดปวดตรงนั้นอ่ะ
อันนี้ก็สุดท้ายละอันนี้ก็เป็นกล่องนี้ละอันตรงจุดสุดท้ายละ
ตรงไหนอ่ะ
กล่องเขียวอ่อนพรีเมียม 55% เป็นไง
ชา แต่ก็ชาแต่ก็มีเจ็บในๆอ่ะถ้าขยี้อะ
ฮะ
เหมือนเนื้อบวม อืมชาตรงนี้ชา
อันนี้ชาใช่ไหม สรุปแล้วอันไหนชาดีที่สุด
อันที่ส้มบอก
อัน39%น่ะเหรอของสีฟ้าครีมสีขาว
อืม ใช่ใช่
อันนั้นรู้สึกชาจัดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็กล่องดำป่ะอยากขึ้นไปดูหลายๆอันแต่ ไม่สีดำ
อ๋อก็มีแค่สองหลอดกล่องดำกับ49ใช่ไหม กล่องดำ49%แล้วก็39นอกนั้นก็หลงโป้งตัวพรีเมียมก็หลงโป้ง
เนี่ยแต่อันเนี้ยก็ชานะ
อันเนี้ยนะตอนเนี้ยนะ
อืมเนี่ยอันนี้ชา
ชาแต่ไม่ดีเท่า อันนั้น
มันก็ชาถ้าไม่ขยี้ไม่กดแรงๆมันจะไม่รู้สึกเจ็บใน
อ๋อเสร็จแล้ว
ใช่
เช็ดให้ดูนะ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลายนี้ รอบนี้ผมลงแต่สีส้มนะครับสีส้มสีเหลือง แล้วก็สีเทาคือรอบนี้ผมลงแค่ตัวเสือ กับยาชา9หลอด ก็สรุปเลยนะครับ ก็ หลอดที่ดีที่สุดคือ 39% เนื้อครีมสีขาว นอกนั้นน่ะเนื้อครีมมันจะเป็นสีขุ่นๆหมด อันนี้เนื้อครีมสีขาวดีที่สุดมีอันเดียวเลยที่เนื้อครีมขาวๆอะ แล้วส่วนที่รองลงมาก็มี พรีเมียมหลอดสุดท้ายอันนี้ 55% พัด อันเนี้ยกล่องสีเขียวอ่อน แล้วก็รองลงมาก็เป็นกล่องดำ 40% นอกนั้นก็ชาน้อย ชาแหละแต่รู้สึกชาน้อย อันที่ดีที่สุดเลยคือแบบอันเนี้ย 39% ผมลองสักแบบกดลงดูแล้ว แบบว่าไม่มีการเจ็บข้างในอ่ะส่วนอันอื่นผมกด มันก็รู้สึกเจ็บข้างใน ส่วนตัวเนี้ย39พัดเนี่ย ไม่รู้สึกเจ็บข้างในก็คืออันเนี้ยโอเค ส่วนไอ้ 20% ตัวเนี้ยคือผมใช้อยู่ ผมก็ใช้อยู่ตลอดนะก็คือลูกค้าก็ไม่บอกว่าเจ็บนะ แต่ว่าส่วนอันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยไอ้รอยเก่าๆเนี่ยผมก็ใช้ตัว 20% แหละ ลูกค้าส่วนมากที่ใช้กับลูกค้าเขาก็ ไม่บ่นว่าเจ็บนะแต่ว่าจะมีผลตอนว่า รอบที่6รอบที่7อะไรเงี้ยสักไปเรื่อยๆเหมือนลูกค้าจะแบบดื้อยาไปแล้วอ่ะ ตัวยาชาตัวนี้นะ มันก็เลยเจ็บหรือเปล่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะเพราะปกติผมใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวส่วนพวกเนี้ยที่เหลือทั้งหมดอ่ะผมไม่เคยใช้เลย ผมใช้แค่ตัว 20% ตัวเดียว มันก็ไม่เจ็บอะแต่พอใช้หลายๆรอบหลายๆครั้งอะเหมือนเขาดื้อยาแล้วมันก็เลยเจ็บ แต่ส่วนครั้งเนี้ยตัว39ดีสุด ต่อไปผมก็คงจะใช้แต่ตัว 39% แล้วล่ะสีฟ้า ครีมสีขาว ก็เฟี้ยวอะ รู้สึกได้ว่ามันแบบไม่เจ็บอะ ก็ โอเคคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยจะได้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ฝากหน่อยฝากแชร์หน่อย ขอบคุณมากครับ